ไปเดินตลาดนัดกันจ้า กำลังจะไปตลาดนัดเนาะจ้าเนาะ ตลาดนัดอยู่พู้น เขาเจ้ากำลังตั้ง เดี๋ยวเราไปในตลาดนัดกันจ้า ข้ามทางม้าลายกันจ้า เราจะไปตลาดนัดเนาะ คนหลาย รถก็หลายพร้อมจ้ามื้อนี้ ชลิสาได้หม่องจอดรถแค่ 2 ชั่วโมงเนาะ คนกำลังมา ถึงแล้วจ้า ตลาดนัด คนดูโหลงเหลงเนาะ บ่คือบ้านเฮา อันนี้ร้านกระเป๋าถัก สวยอ่ะ สวยเนาะ สวย อันนี้เป็นยาง ยางรัดผม น่าจะเป็นร้านแฮนด์เมดเนาะทุกคน แพงพอสมควรนะจ๊ะ อันนี้ขายอะไรอะ ขายสบู่ ขายเครื่องหอม ขายเกลือทุกคน ขายเครื่องประทินผิว อันนี้เป็นบาร์บีคิว ไส้กรอกเนาะ บ่คือบ้านเฮาดอก อันนี้เป็นแฮนด์เมดนะ แฮนด์เมด มันเช้าอยู่ทุกคน 9 โมงกว่าๆ ทุกคนยังบ่ทันได้มากัน คนก็เลยดูโหลงเหลง อันนี้เป็นร้านบ้านตุ๊กตาเนาะ เสื้อผ้าตุ๊กตานะทุกคน หิวข้าวอะ <laughs> มันบ่มีคืออย่างบ้านเฮาอะนะ แบบอันนั้นผัดไทยหอยทอด ลูกชิ้นทอดจั่งซี้นะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเครื่องสำอางความหอมอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นโปสการ์ดเนาะ เป็นการ์ดเนาะทุกคน ร้านก็ไกลกันมากเลยอะ มันเป็นตลาดนัดสไตล์ฝรั่งเนาะทุกคนเนาะ มันบ่แม่นสไตล์เอเชีย สไตล์เอเชียนี่จงเจงจงเจงจงเจงกัน ร้านเวียดนามอิหยังประมาณนั้นเนาะทุกคน โอ้ย อยู่ไกลกันมากเลย แต่ละร้าน ย่างเป็นกิโล เว้าโพด มันไกลอะทุกคน เบิ่งร้านนี้ไปร้านพุ้นไกลบ่เจ้าว่า เขาเจ้ามาบ่ทันได้เบิดก็ได้ บ่แน่ใจ อันนี้เป็นแฮนด์เมดคือกันเนาะ แฮนด์เมด ถักผ้าแบบผ้าเช็ดมือหยังซี้แหมทุกคนนะ แพงเหมือนกันนะ หมวกเด็กน้อยก็มี แฮนด์เมด ถักเสื้อก็มีเนาะ โอ้ย อยากซื้อไปฝากยายเด้ คุณแม่จริสาชอบเนาะ ชอบเสื้อมีกระเป๋า งาม 30 เหรียญ 600 บาท ไม่แพงนะ บ่แพงทุกคน บ่แพง บ่แพง สำหรับข้อยว่าบ่แพง อันนี้ 85 มันมีดอกเนาะ นี่มักเสื้อตัวนี้ มันมีกระเป๋านะ แม่ข้อยมัก อันนี้ก็จะเป็นร้านผ้าเช็ดมือเหมือนกัน ผ้ากันเปื้อนเด็กน้อยพร้อมเนาะ ร้าน โอ้ย นี่แฮนด์เมด สวย
And that's pretty cheap, but it's not
อันนี้สวยนะ
blanket, but it's good. It's thick and it's got lots of colours.
ตึงๆ ตึงๆ สวยอ่ะ 6 เหรียญทุกคน 6 เหรียญ 6 เหรียญ 100 กว่าบาทเนาะ ก็น่ารักดีนะ ตื้อ เออ เข้าท่าดีนะ ความคิดสร้างสรรค์ของเพิ่นเนาะ สวย เป็นพวงกุญแจก็มี
That's blanket.
น่ารัก น่ารักทุกอันเลย
That's all the spotlight.
มีทุกเดือนนะทุกคน เดือนละหนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะเป็นซีดีเนาะ เป็นซีดี เป็นอันอิหยังก็ คักกว่าซีดีเห็นไหม <laughs> เป็นเกม เป็นหนังเก่าๆ นะทุกคน อันนี้เป็นจิ๊กซอว์เนาะ อันนี้จิ๊กซอว์
Have a bit of exercise.
โอ้ มื้อนี้ข้อยคือเป็นฮ้อนๆ วะ ข้อยคือใส่เสื้อมาหลายแท้ อันนี้เป็นผ้ากันเปื้อนนะ ผ้าเช็ดมือทุกคน สวยนะ ผู้ดี ผู้ดี อันฝรั่งเขาเจ้าใส่เนาะ ของข้อยอะบ่ต้อง ตลาดนัดก็พอ อันนี้เป็นร้านขายต้นไม้นะจ๊ะ เงียบเหงามากเลย ขายแบบนี้บ่ได้ขายดอกพ่อใหญ่ เพราะว่าหยัง มันเป็นต้นที่มันกินบ่ได้ อันนี้เป็นเทียนหอมนะ เทียนหอมจุดในบ้านน่ะเนาะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมๆ นะทุกคน ข้อยเคยใช้แล้ว เฮ็ดหยังบ่ได้กับเฮือนข้อย หอมนะ พายแอปเปิล นี่ ข้อยเฮ็ดกับข้าวกลิ่นมันระเบิดระเบ้อนะทุกคน โอ้ อันนี้คือ อ่านบ่ออกดอกทุกคน ทำท่าซื่อๆ นี่ล่ะ วานิลา มันบ่มีลาเวนเดอร์นะ วานิลา คาราเมล 320 บาทต่อหนึ่งอัน ถ้าเป็นเงินไทยนะ ถือว่าถูกอยู่ 16 เหรียญ ถูกนะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย โอ้ แพงมากเลย อันนี้เสื้อผ้าสไตล์คนฝรั่งเขาใส่เนาะ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ จั่งซี้นะ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ก็ประมาณกางเกงช้างนะทุกคนนะ ถ้าเป็นบ้านเฮานะเป็นกางเกงช้าง เป็นตาซื้อไปใส่ได้ละเนาะ พลิ้วๆ ทะเล ราคาเท่าใดเนี่ย อู้ แพงนะ 15 เหรียญเลยเหรอ มีแต่ใช้ฝรั่งน่ะทุกคน มันบ่มีใช้เอเชียจั่งเฮา มีแต่คนรุ่นๆ คุณป้าเนี่ยใช้กัน ข้อยตั้งใจมาย่างเล่นซื่อๆ ข้อยบ่ได้คิดว่าข้อยสิได้อิหยังติดไม้ติดมือกลับบ้านดอก แค่มาเดินเฉยๆ เนาะ หิวข้าวละบาดทีนี้ กลับไปต้มมาม่ากินเนาะ ฆ่าเวลา ถ้ารออ้ายจอนเลิกงานเนาะทุกคน อันนี้เป็นหินนะ เป็นหินสลักนะ หิน นี่เป็นหินทุกคน
Oh, there's the resin.
อันนี้เป็นหมวก เป็นหมวก เป็นกระเป๋าผ้านะ หมวกผ้า กระเป๋าผ้า เป็นลายพื้นบ้าน ลายชนพื้นเมืองของออสเตรเลียเนาะ เนี่ย ลายเนี่ย ลายกะโหลกนี่ก็สวยนะ นี่กระเป๋าเด็กน้อย กระเป๋าเด็กน้อย ข้อยบ่อยากถ่ายเห็นหน้าคนนะ เขาเจ้าสิว่าให้ ข้อยก็พยายามแบบ ข้อยก็พยายามถ่ายแบบเคิ่งๆ โตเนาะ นี่ก็เป็นแฮนด์เมดเนาะ แฮนด์เมด ส่วนมากเป็นแฮนด์เมด อู้ ผู้หญิงคนนี้ไหม ดูสิ สุดยอด ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากทุกคน แต่ว่าเพิ่นก็แต่งตัวดูน่ารักดี อันนี้ก็เป็นแฮนด์เมดทุกคน กระเป๋าผ้า กระเป๋าถักนะ สวย ฝรั่งเขาเจ้ามักใส่แบบนี้นะทุกคน
My mum loved to knit those, yeah.
สวย ใบเท่าใดเนี่ย 1,000 ใบละ 50 เหรียญ 1,000 บาท
Oh, that's like Mum.
คนเริ่มทยอยมาแล้วทุกคน ทางพุ้นก็ขายอยู่ ขายต้นไม้ อันนี้ยังขวดโหลอิหยังสักอย่างหนึ่ง บ่รู้คือกัน คันเป็นต้นไม้ที่มันกินได้ข้อยก็อยากซื้อ ต้นพริกบ้านเรามีแล้ว บ่มีแล้ว มีใกล้ตุยแล้ว แต่ว่าซื้อกินดีกว่า ถืก คร้านปลูก อันนี้เป็นหัวน้ำหอมหรือเปล่า เป็นเกลือทุกคน เกลือสครับผิว นี่ เกลือสครับผิว แล้วก็น่าจะแบบเป็นพวกอโรมา อิหยังก็ อโรมาเทอราปีนะทุกคนนะ อันนี้ อันนี้กับร้านนี้เป็นร้านเครื่องประดับเนาะ ขายของคล้ายๆ กันอะ เขาเจ้าขายแบบผู้ดีผู้ดีสไตล์ฝรั่งเนาะ บ่แม่นสไตล์เอเชียเฮา อุ้ย หมวกสวยอะ หมวกสวย ข้อยนี่บ่มักหมวกเป็นชีวิตจิตใจ นี่ หมวกงาม หมวกของเด็กน้อยว่าซั่น ว่าสิซื้อบ่แม่นค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับนะ อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดนะ มีประมาณนี้ทุกคน มันบ่คือตลาดเอเชียเนาะ มันบ่คึกคัก สำหรับข่อย ข่อยบ่มีหยังที่แบบมันน่าชมเลย แต่มาเดินเฉยๆ ถามว่ามาทำไม มาเดินเฉยๆ เนาะ นี่ ประมาณนี้ล่ะจ้า